ตอนนี้น่าจะประมาณ ประมาณเกือบเกือบเก้าโมงมั้ง ก็เช็คเข้ามาในสนามบินเรียบร้อยแล้วนะคะ อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ดีหน่อย คนเยอะมาก ดีนะมากันแต่เช้าออกจากบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงรถไม่ติด แล้วก็วันนี้อากาศไม่หนาวมากด้วย ปีนี้โฟร์แพ็คกระเป๋าสี่ใบเลยอะปกติ ปกติแค่ใบเดียว แล้วก็ต้องจ่ายค่าน้ำหนักเกิน <laughs> ปีนี้เลยจัดสเต็มเลยสี่ใบ คนละสองใบ คนนี้มีเป้หิ้วด้วย ไม่ไม่นับเป้นะสี่ใบเนี่ย เป้ต่างหาก ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาที่เกตแล้วนะคะ ยังอีกยาวไกล ตอนนี้ก็นั่งรอกันอยู่นะคะ ทางเจ้าหน้าที่เพิ่งประกาศว่า ดีเลย์เล็กน้อย คนนี้ก็นั่งรอ เพราะว่าทางดีทรอยต์เราไปเราต้องไปต่อที่ดีทรอยต์กัน หิมะตก อากาศไม่ดี ก็เลยทำให้เครื่องบิน delay นิดหน่อย แต่ว่าเขาบอกเครื่องบินทั้งขาไปขามาไม่เต็มเท่าไหร่ ก็น่าจะทำให้ไปได้เร็วอยู่ ไม่รู้เกี่ยวอะไรกัน ตอนนี้ก็มาถึงที่ดีทรอยต์แล้วนะ จุดแรก ไฟเลื่อนเลื่อนหมดเลย จาก สิบเอ็ดโมงครึ่งเป็นเที่ยงครึ่งนะ แล้วตอนแรกอะมิสเตอร์เขาได้อีเมลแจ้งว่าเที่ยวบินที่ต่อจากจากกรุงเออินชอนอะที่เกาหลีอะไปกรุงเทพอะมันเปลี่ยนของมิสเตอร์จองเอาไว้มันต้องขึ้นตอนสี่โมงครึ่งใช่ป่ะ ทีนี้มันเปลี่ยนเป็นประมาณเที่ยงคืน เราก็เลยติดต่อว่า เออ มัน มันมีการเปลี่ยนอย่างเงี้ย เมื่อกี้ทางพนักงานที่เคาน์เตอร์เขาก็เลยจัดการให้ว่า ถ้ายังไงเนี่ยจะพยายามให้ได้บินภายในคืนนี้นะ ยังไงก็ต้องไปได้บินนะไม่ค้าง เพราะว่ากลัวว่าจะต้องตกค้างต้องนอนค้างที่เกาหลีไง ก็เดี๋ยวรอ รอลุ้นเอา ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอเขามีขนม ขนม มีขนม มีน้ำให้ดูที่เคาน์เตอร์ เห็นบอกไม่รู้นะ เออ เงียบดีตรงนี้ คนน้อย มิสเตอร์ไปเข้าห้องน้ำ มิสเตอร์เขาไปซื้อของกินมา เดี๋ยวก็จะแย่งมิสเตอร์กิน เขาถามแล้วว่าจะเอาสลัดไหม บอกว่าไม่เอา แต่เดี๋ยวจะแย่งมะเขือเทศเขา เพราะเขาต้องไปกินมะเขือเทศแน่ๆเลย Sandwich. You give me tomato. น่ากินปะกำลังเปิดเปิดสำรวจว่าไม่กินอะไร I think you can eat all. You don't need to take anything out. Just give me tomato. มาเดินเล่นกันดีกว่า นั่งนาน เมื่อยตูด มิสเตอร์มิสเตอร์บอกว่าข้างหน้ามีต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวข้างหน้า ข้างในเขาก็มีอันนี้ร้านขายไวน์มั้ง มีนี่มีนวดด้วย ขายเสื้อขายสูทนั่นไง มีน้ำพุด้วย You hold it for me?
Can't. I don't have.
Huh?
I don't have any hands.
You have hand. Hand in the pocket. เตอไม่ยอมถือให้ เตอบอกว่าไม่มีมือถือมือไม่ว่าง ใจได้ มือ มือล้วงกระเป๋าอยู่บอกมือไม่ว่าง นี่ไง คริสต์มาสต้นใหญ่ นี่นี่มีบาร์ด้วย โอ้ย มีร้านกาแฟ เอสเปรสโซ่โอ้มีมุมกาแฟหน้าหน้าแวะเพราะไม่ดื่มกาแฟฮ่าร้านญี่ปุ่นด้วยโอ๊ตโอ๊ตกินร้านญี่ปุ่นดีกว่าชักหิวเหมือนกันมิสเตอร์เขากินไปแล้วไงเพราะยังไม่ได้กิน Hello everyone, everyone, hello. Now I'm at Detroit Airport and still waiting. Don't know how long because the first delay is from eleven thirty to twelve thirty and now it's twelve eighteen and the flight still, but the flight, the plane still not show up. Okay.
Show what you got.
Ladies and gentlemen, we'd like to welcome you on board.
Whisper. What else?
This is Delta Airlines flight number one fifty-nine with nonstop service to Seoul Incheon
What what in that? Show what you get.
International Airport. As you're coming on board the aircraft, if you could please find your assigned seat, step out of the aisle and into your row to allow others behind you to pass by and do the same. As you stow your roller wheels first or handles first, and tilt it on the side in those overhead bins and create more space in those
Toothpaste.
Earplugs.
large roller bags.
Earplug.
You can please place smaller, more fragile items under the seat in front of you.
What is that? Cover the eye.
Also, please refrain from putting coats or jackets in the overhead bin until boarding has been completed.
What is that? Lotion. Toothpaste. Something.
Should you need assistance on board today's flight, you are assisted by twelve toiletries flight attendants.
Toothbrush. Okay. And then headset.
Flight time is thirteen hours and thirty minutes. Welcome on board.
승객 여러분 안녕하십니까? 델타 스카이팀과 글로벌 제휴항공사를 대신하여 승객 여러분의 환, 탑승을 환영합니다.
Get out.
오늘 우리 비행기는 인천으로 가는 델타 백오십구 편입니다. 오늘 어, 만착을 예정하고 있기 때문에 승객 여러분의 협조를 부탁드립니다.
Yeah, it's fine. Okay. Get headset.
좌석을 찾으신 후에 가지고 가신 짐들을 머리 위 선반이나 앞좌석 밑에 안
Good.
ตอนนี้อยู่เกาหลีแล้วนะ เวลาที่นี่คือทุ่ม ทุ่มห้าสิบ แต่ว่าเที่ยวบินเราเลื่อน เลื่อน เลื่อนตั้งแต่มาแล้ว ถ้าจริงๆแล้วอะเที่ยวบินที่เกาหลีเนี่ย ต้องสี่โมงครึ่งใช่ป่ะ แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วไง เจ้าหน้าที่ก็ เมื่อกี้เขามีเจ้าหน้าที่รับตั้งแต่สนามบินเลยนะนี่ สองทุ่มกว่าแล้ว เขาบอกว่าให้ไปที่ transfer counter ก่อนแล้ว จะได้เช็คเที่ยวบิน น่าจะเป็นสี่ทุ่ม สี่ทุ่มหกชั่วโมงก็น่าจะไปถึงเมืองไทยหกโมงเช้ามั้ง อ่ะ เดี๋ยวดูกันต่อไป ต้องมาต่อรถ รถไฟนะ รถแทรม คนเยอะเลย คนเกาหลีเยอะ คนเกาหลีกลับบ้านมั้ง มาจากอเมริกาทั้งหมดเลยนะเนี่ยได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วนะ ก็ออกสี่ทุ่มสิบห้า ก็น่าจะไปถึงไทยประมาณตีสอง เพราะว่าเวลามันต่างกันอยู่ที่สองชั่วโมง คนเยอะมาก เขาสถานการณ์เดียวกันอะ เพราะว่าเครื่องมันดีเลย์มาตลอด แล้วมาจากอเมริกาก็หลายคนอยู่อะ วุ่นวายมากเลย Okay, we are in Korea.
출국하시는 승객 여러분께
Okay, Mister has something to tell you.
마지막 탑승 안내해드리겠습니다. 이십 시 오십오 분 출발 예정인 대한항공
How much?
Five thousand nine hundred won.
육사구 편은
How much you have?
잠시 후 탑승을 마감하고 곧 출발할
Six thousand.
<laughs> That all money he has.
예정이오니 만일